สวัสดีครับ ได้รับความนิยมอย่างสูงมากมายนะครับสำหรับล้างห้องเครื่องระบบไอน้ำหรือว่า steam ด้วยความร้อนไอน้ำนะครับผมก็คันนี้ก็เป็นเบนซ์นะครับผม ก็เราก็ล้างได้นะฮะไม่ต้องกลัวครับคันนี้ก็ไม่มีจุดเยิ้มจุดอะไรนะครับ แต่ว่าก็สกปรก ฝุ่นเปิ่นเยอะพอสมควรนะครับอย่างคันนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังจาก steam ด้วยไอน้ำแล้วเป็นยังไงกันสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เสร็จแล้วครับ ก็รถตามสภาพครับผม แต่ว่าสภาพถือว่าสภาพดีเลยนะฮะก็เป็นเบนซ์ตัวเก่าครับไอ้ตรงเหลืองๆนั่นเป็นคราบของ น้ำยาครับ อันนี้ต้องเหลือไว้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับท่านลูกค้าครับที่เอา ความไว้วางใจนะครับ มาให้เราล้างเครื่องได้รถยังสตาร์ทติดอยู่ครับไม่ต้องกลัวพังครับ เพราะว่าไอ้น้ำตรงนี้ก็เป็น ไอ้น้ำที่ มีความร้อนแล้วก็ระเหยไป ใช้งานได้ปกติเลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ